คลิปนี้นะ อ้อยถ้าเสียหายจากรถตัดเราจะมีวิธีการวัดในว่าเสียหายไร่ประมาณเท่าไหร่เวลาตัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะ เดี๋ยวเฮียจะสอนวิธีการตรวจสอบหรือเช็คความเสียหายของรถตัดนะครับ จากการตัดอ้อยเนี่ยว่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ มาดูกันเดี๋ยวเฮียจะสอนให้นะครับ วิธีการวัดนะ ก็คือนี่เลยขึงไว้ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ประมาณสัก 4-5 จุดในแปลงนะครับ ก็คือหัวแปลงกลางแปลงแล้วก็ท้ายแปลงนะครับ แล้วก็เตรียมกระแต่งไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในระยะพื้นที่นี้จะมีอ้อยแบบไหนบ้างนะครับเริ่มเลย อันนี้ก็คือระยะ 4 ตารางเมตรนะ เราเจออะไรบ้างนะ การเจอแต่ละแบบเนี่ยมันคือปัญหาแต่ละเรื่องนะครับ อ้อยลำนะฮะที่เราเจอแบบนี้เนี่ยสังเกตดูว่ามันเป็นการล้มลงที่นอนกับพื้นแล้วก็อ้อยแล้วก็รถปากไม่สามารถเกี่ยวได้ อันนี้แก้ปัญหาโดยการใช้ต้องมีคน ถ้าอ้อยแปลงไหนล้มหรือว่ายาวมากนะครับ ต้องมีคนนะช่วยเก็บ อ้อยประเภทนี้เข้ากอก็จะเก็บหมด ประเภทที่2นะครับสับครึ่งนะครับ อันเนี้ยกรณีนี้คืออ้อยล้มเหมือนกันนะครับ แล้วปรากฏว่าใบนะครับ ตัวใบตัดเนี่ยตัดเฉือนนะฮะตัดเฉือนไปแล้วก็ไม่สามารถดูดขึ้นได้ อันนี้คือปัญหาก็สามารถใช้คนเก็บได้เหมือนกันนะครับ อันที่3เป็นอ้อยท่อน อ้อยครึ่งท่อนหรืออ้อยเต็มท่อนแบบนี้นะฮะอันเนี้ย กรณีเกิดจากนะ การที่สับท่อนแล้วครับ แล้วอ้อยอาจจะเบานะครับ หรือลมอาจจะแรงเกินไป แล้วก็ออกป่องใหญ่นะฮะอันนี้คือเก็บไม่ได้ อันนี้คือความเสียหายจริงๆที่ไม่สามารถจะเก็บได้นะครับ อันที่4อันนี้คือตัวจริงๆคือตัวปัญหานะ กรณีที่ว่าอ้อยลำเล็กนะครับ แล้วก็พัดลมเปิดเบาเกินเปิดแรงเกินไปนะครับ หรือว่าพัดลมมีปัญหาเนี่ยก็จะออกป่องบนจะมีอาการแตกแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาหาค่ากันนะครับ ว่าจะจัดการยังไงนะครับอันที่1เลยนะครับ เดี๋ยวเฮียจะชั่งอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ ชั่งไปเท่าไหร่เอ่ย
2 ขีดครับ
2 ขีดนะฮะ2 ขีดก็จริงนะครับ แต่อันนี้มันเป็นอ้อยเศษอ้อยท่อน อันเนี้ย ให้คูณ4ไปเลย2 ขีดคูณ4เท่ากับ8 ขีด4 ตารางเมตร อันนี้เสียหาย8 ขีด อันที่2นะครับ อันนี้เลยนะครับ กี่ขีด
1 ขีดครับ
1 ขีดนะครับ อันเนี้ยมันเป็นครึ่งท่อนนะฮะให้คูณ2นะครับ1ขีดคูณ2ก็เท่ากับว่า2ขีดนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่สร้างปัญหาให้เราจริงๆคือตัวนี้เสียหายอยู่ที่ประมาณ1กิโลกรัมนะครับต่อ4ตารางเมตร นั่นหมายความว่าให้ลูกค้าให้ FC เช็คแบบเนี้ยหลายๆจุดนะครับแล้วก็เอามารวมกันอ้าวนี่นะครับถ้าเป็น2เคสนี้นะครับเราเสียหายเท่าไหร่4ตารางเมตรเนี่ยเราเสียหายอยู่1กิโลกรัม 1,600 ตารางเมตร1ไร่เราก็จะเสียหายด้วยแบบเนี้ยคือ ประมาณ4กิโลกรัมประมาณ400โลนั่นหมายความว่าอ้อยที่เสียหายจากป่องนะครับจากป่องล่างแล้วก็ป่องบนเนี่ยเสียหายอยู่ที่ประมาณไร่ละ400กิโลกรัมโอเคถือว่ารับได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราเจอแบบนี้เยอะๆนะฮะอันนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้เท่าไหร่วัดดูนะครับเท่าไหร่เอ่ย
กิโลครึ่งครับกิโล 5
1 กิโลครึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้นะครับที่เป็นท่อนๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ1กิโลครึ่งต่อ4ตารางเมตรนะครับถ้าเราเจอแบบนี้นะครับในทุกจุดแล้วมารวมกันเนี่ย1กิโลครึ่งต่อ4ตารางเมตรนะฮะ1ไร่เนี่ยเราก็จะเสียหายอยู่ประมาณ600กิโลกรัมนะครับเอาเบ็ดเสร็จนะฮะเบ็ดเสร็จเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาแบบนี้นะฮะอ้อยที่ว่าเต็มลำนะครับอ้อยที่ครึ่งท่อนแล้วอ้อยที่เป็นแตกเป็นย่อยๆแบบนี้นะครับรวมกันเนี่ยแปลงนี้นะครับก็จะเสียหายอยู่ที่ประมาณ1ไร่ต่อประมาณ1ตันนะก็คืออันเนี้ยเป็น400แล้วก็อันนี้600กิโลกรัมอันนี้คือวิธีการเช็คนะฮะและที่สำคัญนะครับอันนี้เฮียลองทำให้1จุดแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเราควรจะต้องทำกระจายทั่วแปลงนะครับหัวแปลงกลางแปลงท้ายแปลงเสร็จแล้วก็เอามารวมกันและเพื่อหาค่าเฉลี่ยแล้วถึงจะประเมินได้ว่าเสียหายเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยเฮียแนะนำว่าก่อนที่จะลงตัดแปลงใหญ่นะครับให้ตัดไปก่อนเลยประมาณ5ไร่หรือ10ไร่นะครับแล้วเราก็ตรวจประมาณสัก 3-4 จุดจากนั้นเนี่ยเราก็มาประเมินเพื่อหาปัญหาว่าวันนี้รถตัดของเรามีปัญหาเรื่องอะไรแล้วเราจัดการตรงนั้นทำให้การเสียหายเราลดลงอย่างเห็นทันตาเลยนะครับอ้าวใครอยากรู้นะครับเรื่องของการตัดอ้อยแบบไหนนะครับเช็คยังไงถ้าไม่เข้าใจนะครับทักมาถามมานะครับแล้วเดี๋ยวเฮียจะตอบให้นะครับนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณครับ